ค่ะ Nuad Thai Nordic คือเครือข่ายของร้านนวด ที่ทำธุรกิจนวดไทยในประเทศสวีเดนนะคะ ร้านสมาชิกของเครือข่ายเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานของ เครือข่าย ซึ่งเครือข่าย Nuad Thai Nordic เนี่ยบริหารโดยไทยไว้ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมศักยภาพสตรีไทย มาตรฐานของเราแปลว่าอะไร มาตรฐานของเรารวบรวมสี่หัวข้อค่ะ ก็จะมีเรื่องของรูปลักษณ์ของร้าน มาตรฐานของร้านจะต้องดูดี ดูสะอาดสะอ้าน เราอยากเห็นรูปลักษณ์ของร้านนวดไทยในประเทศสวีเดนในรูปแบบของนอร์ดิก ก็คือเรียบง่ายขาวสะอาด ไม่ต้องมีอะไรตกแต่งมากมายนะคะ แล้วก็ อากาศหายใจ ในห้องจะต้องมีพอที่จะมี ให้เราได้หายใจภายในภายในร้านน่ะนะคะ นอกจากนั้นทักษะของการนวดของเจ้าของร้านหรือพนักงานในร้านเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานตาม กฎระเบียบที่รัฐบาลไทยกำหนดเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคือเจ้าของร้านจะต้องมี ใบประกาศนียบัตรจากประเทศไทยอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงในการนวดไทยนะคะ การบริหารธุรกิจก็จะต้องเป็นไปตามรูปแบบกฎหมายของประเทศสวีเดน การว่าจ้างของลูกจ้างก็จะต้องเกิดความยุติธรรม ระหว่างนายจ้างและลูกจ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือมาตรฐานพื้นๆที่ร้านสมาชิกทุกร้านจะต้องปฏิบัติตาม ทีนี้ร้านที่สนใจจะเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยก็จะต้องมีคุณสมบัติตามนี้ค่ะ คือ หนึ่ง จะต้องเป็นคนไทยที่อยู่ในสวีเดนและมีใบ เรียกว่าวีซ่าหรือว่าเป็นคนสัญชาติสวีดิชที่อยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านหรือไม่ก็เป็นผู้จัดการของร้านที่มีอำนาจในการตัดสินใจการบริหารร้าน และผู้นั้นก็จะต้องมีใบประกาศนียบัตรหนึ่งอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงจากประเทศไทยนะคะ จากรัฐบาลไทย ทางร้านก็จะต้องสามารถที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบของ เครือข่าย Nuad Thai Nordic ที่ไทยไว้ได้กำหนดเอาไว้ ซึ่งก็เป็นกฎระเบียบที่ไม่ได้ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็คือเราอยากให้เห็นร้านสมาชิกเนี่ย ทำทุกอย่างตามกฎหมายของประเทศสวีเดนในการทำธุรกิจ แล้วก็ ดูแลลูกค้าอย่างยุติธรรมให้สวัสดิการที่ มีคุณภาพ ดูแลพนักงานในร้านนี้อย่างยุติธรรมเช่นเดียวกัน ซึ่งอันนี้คือมาตรฐานทั่วๆไป ทีนี้ถ้าท่านที่สนใจที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของ Nuad Thai Nordic เครือข่ายตรงนี้นะคะ ก็จะต้องสมัครเข้ามาที่ ไทยไวส์ นะคะ เราก็จะมีระบบออนไลน์ให้คุณกรอกข้อมูลต่างๆ เมื่อกรอกข้อมูลเข้ามาแล้ว เราก็จะติดต่อท่านกลับไป เราจะลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมร้านตรวจดูร้านนะคะว่าร้านของคุณเนี่ยได้มีรูปลักษณะของร้านตามที่มาตรฐานของเครือข่ายกำหนดไว้หรือไม่ ถ้าถ้ายังไม่ถึงมาตรฐานนั้นเราอาจจะให้คำแนะนำเพื่อช่วยในการปรับปรุงต่อไปนะคะ นอกจากว่าเราจะดูรูปลักษณ์ของร้านแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบฝีมือการนวด เจ้าหน้าที่ก็จะไปทดสอบนวด อย่างน้อยเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อดูว่าทักษะการนวดไทยของท่านเนี่ย ได้ขั้นมาตรฐานตามที่รัฐบาลไทยได้กำหนดเอาไว้หรือไม่ นอกจากนั้นเราก็จะมีการสัมภาษณ์เจ้าของร้านหรือผู้จัดการในเรื่องของรูปแบบการบริหารของร้านว่าคุณมีระบบ Booking ออนไลน์ไหม คุณ ทำระบบบัญชีอย่างไร มีการทำสัญญาว่าจ้างให้กับลูกจ้างหรือไม่ เราจะเก็บข้อมูลต่างๆนานาเพื่อเมื่อท่านได้เป็นสมาชิกของเครือข่ายแล้วเนี่ยเราจะได้ดูว่ามาวิเคราะห์ดูนะคะว่าเราจะต้องช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำในด้านการพัฒนาธุรกิจในรูปแบบใดบ้าง อันนี้คือ ผลประโยชน์ที่ทางร้านจะได้รับนะคะ นอกจากนั้นเรายังตรวจเช็คประวัติ ของผู้ที่ลงทะเบียนสมัครเข้ามา เพื่อให้มั่นใจว่า ท่านที่สมัครเข้ามาเนี่ยไม่มีคดีหรือว่ามี record ที่เกี่ยวกับคดีใดๆก็ตามในประเทศสวีเดนนะคะ เพราะเราต้องการ ป้องกันในเรื่องของอาชญากรรมที่เข้ามาสู่กระบวนการของเครือข่ายของเรา ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องป้องกันสมาชิกท่านอื่นๆด้วย เราก็จะ เช็คข้อมูลในระบบออนไลน์ แล้วก็จะแจ้งผลลัพธ์ของการประเมินทั้งเรื่องของเช็คออนไลน์ แล้วก็การลงพื้นที่ให้กับเจ้าของร้านทราบว่าท่านผ่านกระบวนการคัดสรรหรือไม่ ถ้าหากว่ากระบวนการคัดสรรเนี่ยปลอดโปร่งคือผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเชิญ ท่านเข้าร่วมเรียนสองวิชา อันนี้เป็นภาคบังคับนะคะ ก็คือจะต้องเรียนวิชาการทำธุรกิจในประเทศสวีเดน ซึ่งเราจะจัดเฉพาะวันอาทิตย์ เพราะเข้าใจว่าทางร้านเนี่ยทำงานกัน ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ จะมีวันว่างวันเดียวก็คือวันอาทิตย์ เราก็จะเปิดสอนออนไลน์ ท่านไม่ต้องไปไหนเลย นั่งเรียนอยู่ที่บ้าน ผ่านระบบ Zoom ซึ่งก็จะเป็น ครูสอนก็จะมีทั้งครูชาวสวีดิชและครูไทย ซึ่งเราก็จะมีการแปลให้นะคะ วิชานี้เป็นวิชาที่สำคัญมากในการทำธุรกิจในประเทศสวีเดน ซึ่งจะพูดถึงเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย ระบบการทำบัญชี การอ่านรายงานบัญชีต่างๆ จากนั้นหลังจากจบหลักสูตรนี้แล้วท่านก็จะได้ประกาศนียบัตรจากไทยไวส์นะคะ อพอจบหลักสูตรนี้เราก็จะไปหลักสูตรที่สองก็คือการเรียนวิชาสังคม เป็นเวลา สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง ก็เรียนออนไลน์เช่นเดียวกัน เรียนวันอาทิตย์ จะใช้เวลาทั้งหมด หก สัปดาห์นะคะ หก อาทิตย์ ซึ่งจะสอนวิชาที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศสวีเดน ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายจนกระทั่งถึงเกษียณ พอหลังจากเรียนจบแล้วก็ถือว่าท่านได้ผ่านกระบวนการคัดสรรทั้งหลายทั้งปวงในการเข้ามาเป็นเครือข่ายสมาชิกของเครือข่าย Nuad Thai Nordic เราก็จะเชิญท่านมารับประกาศนียบัตรนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะจัดพิธีแจกประกาศนียบัตรปีละครั้ง ซึ่งเราได้จัดไปแล้วสองรุ่นที่ผ่านมาในอดีตก็คือมีร้านที่สมัครเข้ามาสองรุ่นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ณ ปัจจุบันนี้เรามีจำนวนร้านที่เป็นสมาชิกเกือบ สี่สิบ ร้านแล้วนะคะ เรากำลังขยายไปที่เมืองเยตบอยหรือกอตเทนเบิร์กในเร็วๆนี้ ซึ่งคิดว่าภายใน สองพันยี่สิบสี่ เราน่าจะมีร้านเพิ่มถึง ห้าสิบ ร้านทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงค่ะ นั่นคือกระบวนการทั้งหมดของการเข้ามาเป็นเครือข่ายสมาชิกของเครือข่าย Nuad Thai Nordic ก็เลยอยากขอเชิญชวนเพื่อนๆที่ทำธุรกิจนวดไทยที่อยากเข้ามามีส่วนร่วมหรือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันสร้างรูปลักษณ์ของนวดไทยให้เป็นที่รับรู้มากขึ้นในประเทศสวีเดนนะคะ เราอยากเชิญให้เข้ามาสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกร่วมกับเรานะคะ มาสร้างความเปลี่ยนแปลง การเข้ามาผลประโยชน์ที่ได้ค่อนข้างมากมาย คือหนึ่งเราได้มาพบเพื่อนที่ทำธุรกิจแบบเดียวกัน มีการแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ ที่เราจะได้ไปพัฒนาธุรกิจของเราต่อไป นอกจากนั้นไทยไว้ก็ยังจัดอบรม หลังจากที่มาเป็นสมาชิกแล้วเรามีอบรมมากมาย เช่น คุณสามารถเข้ามาเรียนวิชาภาษาสวีดิชเพื่อธุรกิจนวด ซึ่งเราจัดระบบออนไลน์ให้ได้เรียนรู้เช่นกัน อีกอย่างหนึ่งที่ท่านต้องรับทราบก็คือว่าการที่เข้ามาเป็นสมาชิกแล้ว เราจะมีการเก็บค่าสมาชิก หนึ่ง ปี ปีละครั้ง แปดร้อย โครน ณ ปัจจุบันนี้นะคะ รายได้ที่ได้จากการเก็บค่าสมาชิกก็มาทำประโยชน์ให้กับร้านสมาชิกอีกเหมือนเดิม เราก็จัดทำการฝึกอบรมจ้างเจ้าหน้าที่มาสอนวิชาต่างๆที่เป็นประโยชน์กับท่าน เราจะมีการรวมตัวกันปีละครั้ง เพื่อรวมตัวร้านนวดทั้งประเทศนะคะ มามาเติมพลังซึ่งกันและกันมาเล่นแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ ดังนั้นเราจะพาท่านลงไปดูวิธีการทำงานของไทยไว้นะคะ ในการลงไปตรวจร้านหรือไปเยี่ยมร้านที่ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของเครือข่าย Nuad Thai Nordic ติดตามนะคะ ติดตามต่อไป